สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนสิงหาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้นะคะทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีเมษนะหรือผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภายนนะหรือท่านใดที่ ลัคนานะคะหรือราศีเมษเนี่ยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายก็ต้องขอเรียนแจ้งนะเหมือนอย่างเช่นทุกคลิปนะคะว่าการทำนายเนี่ยมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เป็นการดูส่วนตัวดังนั้นผลของการทำนายจะมีความตรงหรือไม่ตรงนะบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นแบบสลับสับเปลี่ยนได้นะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดนะคะที่ต้องการที่จะได้ผลการทำนายที่เป็นของคุณนะดังนั้นจะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะแล้วก็สามารถติดต่อมาได้นะคะถ้าใครสนใจก็ช่องทางนะคะที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาช่วยกันกดไลค์นะหรือบางท่านอาจจะแชร์หรือว่าอาจจะกด subscribe ติดตามอาจารย์นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าแล้วก็ ถ้าส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะก็หลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดด้วยนะคะมาทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าราศีเมษนะหรือลัคนาเมษในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะชาวเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะเป็นเดือนที่8สำหรับปีนี้กันแล้วเนาะเร็วไวมากเลยนะคะอยู่ดีก็ผ่านไป8เดือนละมาทีนี้มาดูไพ่พลังงานไพ่ใบแรกของคุณดีกว่าเนาะไพ่สี่ไม้เท้านะคะแล้วก็ได้ไพ่3ไม้เท้าด้วยนะ Ace of Cups ก็มานะไพ่พลังงานดีๆมาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่ามันก็จะมีแอบมานะ8ดาบ2ดาบด้วยนะ6เหรียญด้วยนะคะคือข้อวิตกนะหรือข้อที่มันเป็นเรื่องข้อกังวลใจนะหรือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยคิดมากในช่วงเดือนนี้ก็คือ 1 เรื่องของการเงินนะคะ2ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้คุณวิตกกังวลแล้วก็เรื่องแฟนด้วยนะคะถ้าใครมีแฟนแล้วนะหรือมีแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยนะคะคือ3ข้อนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณวิตกกังวลหรือคิดมากนะกลุ้มใจว่างั้นเถอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของที่อาจารย์พูดไปแต่ทั้งนี้นั้นถ้ามาดูเนี่ยนะคะในแง่ของคนที่ทำงานประจำกันก่อนนะคนทำงานประจำเนี่ยนะคะช่วงเดือนนี้บางทีคุณก็แอบวิตกนะแอบกังวลอยู่ว่างานหรือองค์กรที่คุณทำนะคะที่ทำปัจจุบันเนี่ยเขาจะมั่นคงไหม นะคุณแอบตั้งคำถามในใจของคุณก็ได้ว่างานที่ฉันทำเนี่ยมันมั่นคงไหมบริษัทที่ฉันทำหรือองค์กรหน่วยงานที่ฉันทำเนี่ยมันมั่นคงหรือเปล่านะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมั่นใจนะในแง่ของความมั่นคงของเขานะคะแล้วก็มันมีความเป็นไปได้นะมันมีความเป็นไปได้เพราะหน้าไพ่ท่านบอกมานะคะว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะโดนยุบนะหรือโดนบอกเลิกจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบริษัทที่คุณทำเนี่ยอาจจะโดนยุบโดนเลิกนะไม่ทำแล้วนะคะคือตรงนี้การที่ว่าคุณวิตกกังวลนะตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันมีเกณฑ์นะคะที่มัน สิ่งที่คุณกังวลนะหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไพ่ Ace of Cups มาฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะคุณสามารถที่จะหางานใหม่ได้ด้วยการที่คุณจะได้ความช่วยเหลือนะจากเพื่อนนะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรู้จักนะคะหรือว่าคุณจะเดินไปสมัครเองนะส่งเรซูเม่ไปอะไรเงี้ยคุณก็จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่โดยทันทีทันใดนะทันทีทันใดเนี่ยก็คืออาจจะต้อง take time บ้างนะคะแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้สมัครพรุ่งนี้ได้เลยคงจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันก็อาจจะเข้ามานะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ว่างงานนานเกินนะคะอันนี้คือประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่ทำงานประจำประเด็นแรกนะคะประเด็นที่2นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหน่วยงานหรือองค์กรที่คุณทำเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วในความคิดของคุณแต่ว่ามันเหมือนมันยังไม่สุดนะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยนะคะมันยังไม่ใช่นะแล้วก็จังหวะเดียวกันเนี่ยอาจจะมีคนหรือว่ามีโอกาสนะดีๆที่เข้ามาที่ทำให้คุณเห็นว่าเอ๊ะหรือว่างานที่คุณกำลังสนใจอยู่หรือหน่วยงานไหนหรือว่าที่ใหม่ที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้คุณมีความรู้สึกคุณลังเลในการที่จะอยู่ที่นี่หรือจะไปที่ใหม่นะคะบางทีมันอาจจะมีคนเข้ามาทับทามคุณก็ได้ให้คุณไปทำงานกับเขาอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถแล้วก็เป็นมือดีมือโปรด้วยเนาะ The Magician ขึ้นมาฉะนั้นใครๆก็ต้องการตัวนะเนื้อหอมนะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะช่วงเดือนนี้ฉะนั้นช่วงเดือนนี้ระบบ connection ค่อนข้างที่ดีนะที่จะดีเพื่อนพี่น้องหรือว่าคนที่คุณรู้จักเนี่ยอาจจะเข้ามานะมีส่วนชักชวนนะให้คุณไปทำอะไรที่มันที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะตรงนี้เป็นประเด็นที่2นะคะประเด็นที่3นะที่เห็นก็คือบางท่านเนี่ยงานก็ไม่ได้มีปัญหายุบก็ไม่ถูกยุบอะไรเงี้ยนะคะถูกเลิกจ้างก็ไม่ถูกเลิกจ้างแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากได้เงินแหละอะไรเงี้ยจริงๆนะเงินใครๆก็อยากได้นะแต่ว่าคือช่วงเดือนนี้คุณอาจจะแบบนะอยากทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักเป็นการเป็นหลักฐานอะไรอย่างนั้นนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะนะมีเกณฑ์ที่จะลงนะลงทุนเพิ่มนะลงทุนในที่นี้มันอาจจะเป็นการลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องของลงทุนทางการเงินนะหรือว่าลงทุนขายของก็ได้นะขายอะไรที่มันเป็นจ็อบเสริมนะคือคุณก็ทำงานประจำของคุณด้วยแล้วก็ทำจ็อบเสริมไปด้วยนะทำธุรกิจเสริมไปด้วยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็แนวโน้มนะคะก็จะมีเกณฑ์การขยับขยายที่ดีนะคะที่ต่อยอดไปเรื่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้ว่าแบบกระทันหันหรือว่าปุ๊บปั๊บเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังดีนะดีกว่าที่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะตรงจุดนี้นะเนี่ยคือ3ประเด็นนะของคนที่ทำงานประจำนะคะแล้วก็ใครที่รับราชการนะคะหรือว่าจะมีเกณฑ์การแต่งตั้งโยกย้ายไหมมีเกณฑ์นะคะอาจจะโดน อาจจะขอตัวเองหรือว่ากำลังอยากที่จะย้ายตัวเองเนี่ยนะมีเกณฑ์ได้นะหรือบางทีเราอาจจะต้องโดนย้ายนะต้องโดนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกระทันหันโดยที่ว่าตัวเราอาจจะแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเนาะหรือว่าแบบโดนขอไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือประมาณอย่างนั้นนะอันนี้ก็สำหรับคนที่รับราชการอยู่นะคะถามว่าจะสอบนะหรือว่าอยากที่จะสอบคัดเลือกหรืออะไรเงี้ยได้ไหมมีเกณฑ์ได้นะคะเพราะยังไงก็แล้วแต่ไพ่พลังงานที่ดีๆก็ยังเข้ามาช่วยหนุนคุณอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้นะคนทำธุรกิจล่ะนะทีนี้มาดูคนทำธุรกิจนะเช่นเดียวกันเลยนะคะคนทำธุรกิจเนี่ยแปดดาบมาไปนี้ไม่ค่อยอยากจะให้มาสักเท่าไหร่เลยเนาะแปดดาบมาบางทีนะคะบางท่านที่ทำธุรกิจหรือค้าขายอยู่เนี่ยบางทีอาจจะต้องหยุดก่อนนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทำเลนะหรือร้านค้าที่คุณทำอยู่เนี่ยบางทีค่าเช่าแพงไหมหรืออะไรไหมนะคะบางทีอาจจะต้องถูกยกย้ายหรือว่าตัวคุณเนี่ยแหละเปลี่ยนนะยกย้ายทำเลที่ตั้งนะคะหรือว่าบางทีอาจจะหยุดในการที่จะทำธุรกิจตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะตรงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์การที่ต้องหยุดสักพักหนึ่งนะแต่แล้วก็หลังจากที่หยุดแล้วเนี่ยนะคะสามารถที่จะกลับฟื้นกลับมาทำได้อีกนะถ้าคุณอยากที่จะทำธุรกิจตัวเดิมถ้าท่านใดสนใจที่อยากที่ทำธุรกิจใหม่เลยหรือว่าไม่ทำตัวเดิมแล้วนะคะไปขายอย่างอื่นหรือว่าหันเหตั้งหลักใหม่นะในการทำชีวิตของคุณใหม่เนี่ยเริ่มต้นใหม่ก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะ ไปได้ดีไปได้สวยนะคะเพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยมันคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากเล็กไปใหญ่นะในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะคะทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของแล้วเงินทุนล่ะนะถ้าจะไปตั้งหลักอะไรใหม่ๆเนี่ยมีเงินทุนไหมนะการเงินเป็นยังไงบ้างนะการเงินก็ยังดีอยู่เรื่อยๆนะคะใครอยากที่จะขอสินเชื่อขอกู้นะกู้ยืมอะไรเงี้ยนะคะคือสามารถที่จะยื่นเรื่องได้เลยนะช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือนะจากสถาบันการเงินก็ได้หรือว่าจากหน่วยงานนะอื่นๆภาครัฐหรืออะไรเงี้ยนะคะคือตรงนี้ก็อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือในระบบเรื่องของ connection หรือเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องก็ได้นะเพื่อนฝูงนะช่วงนี้ก็จะมีอะไรที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะมือ Ace of Cups เข้ามาสักขณะนี้นะคะยังไงยังไงชาวเมษและคณะเมษนะสู้แล้วก็มีคนอุปถัมภ์นะหรือมีอะไรที่มันดีๆเข้ามานะคะแต่ทีนี้อ่ะเรามาดูในแง่ของสิ่งที่อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะคะช่วงเดือนนี้ก็คือ <laughs> อาจจะต้องซ่อมบ้านนะคะซ่อมรถนะหรือว่าต้องเสียเงินนะเกี่ยวกับบ้านและรถนะหรือทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะบางท่านอาจจะต้องไปถมที่ไปเกลี่ยที่ไปรังวัดที่นะบางทีอาจจะให้ระมัดระวังเรื่องของกรณีพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะบ้านรถที่ดินคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีอาจจะต้องเข้าไปทำนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพนะช่วงนี้เนี่ยนะคะแปดดาบขึ้นในทุกๆสถานะเนี่ยฉะนั้นต้องระมัดระวังสุขภาพกันบ้างนะคะก็อย่าประมาทกันอย่าตกเนาะก็เรื่องของโควิดก็ยังคงระบาดกันอยู่นะคะยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะความรักเนี่ยนะมันขึ้น2ดาบเลยเนาะในช่วงเดือนนี้นะคะคนมีคู่ก่อนคนมีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้ต้องดูนิดนึงนะคะในเรื่องของการถกเถียงหรือว่ามี ปะทะคารมนะคะหรืออาจจะทะเลาะวิวาทหรืออะไรเงี้ยกับแฟนเราหรือคู่ครองของเรานะคะฉะนั้นช่วงเดือนนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนะทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะทะเลาะกันเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะช่วงนี้ปัญหาที่มันมีเข้ามานี่นะคะเรื่องโควิดเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยแฟนเราเนี่ยนะคะอาจจะต้องประคับประคองกันไปนะช่วงนี้ก็อาจจะต้องช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะก็ดูในแง่ของ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะหรือมันคุยกันไปแล้วไม่ลงตัวเนี่ยนะคะบางทีเราก็อาจจะห่างกันสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วก็ตั้งสติในแง่ของการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันต่อไหมแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่ไหวเนี่ยนะคะในช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงเปราะบางนะที่คุณอาจจะมีเกณฑ์การที่จะเลิกลานะทะเลาะกันแรงแล้วก็เลิกลากับคู่ครองของคุณได้นะ นะคะทีนี้มาดูในแง่ของ <laughs> คนที่เป็นคนโสดนะหรือว่าคนที่แบบยังไม่มีใครนะคะนะไพ่7ดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่2ดาบอยู่แล้วเป็นยืนพื้นเนาะฉะนั้นช่วงเดือนนี้นะคะอาจารย์ว่ามีคนเข้ามานะช่วงนี้คนโสดหรืออาจจะไม่โสดสนิทก็ได้นะคะอาจจะแบบมีคนคุยอยู่อะไรเงี้ยนะคะ Ace of Cups เข้ามาฉะนั้นเขาเข้ามาเนี่ยนะคะต้องดูนิดหนึ่งเพราะว่าเข้ามาด้วยเล่ห์กลนะ7ดาบขึ้นอย่างชัดเจนเลยเล่ห์กลอะไร1บางทีก็เป็นอาจจะเป็นลักหลอกลวงนะไม่หลอกเงินหลอกทองหลอกเรื่องของทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะมาหลอกในเรื่องของเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรืออะไรอย่างนี้หรือในทางกลับกันเนี่ยบางทีเราเนี่ยแหละนะอาจจะสับขาหลอกก็ได้นะ <laughs> ฉะนั้นช่วงนี้เดือนนี้ชาวเมษลัคนาเมษระวังเรื่องของการโดนสับขาหลอกสำหรับคนโสดนะคะหรือคนที่กำลังดูกันอยู่ด้วยนะแต่ยังไม่ตกลงปรงใจกันนะคะช่วงนี้ต้องดูกันดีๆนะคะมาทีนี้ในเรื่องของโชคลาภล่ะมาในเรื่องโชคลาภนิดหนึ่งว้าวนะโชคลาภได้ The Empress เลยนะคะถามว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษมีโชคลาภไหมตอบได้เลยว่ามี นะคะก็โชคลาภของคุณเนี่ยอาจจะมาจากไหนนะคะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ2ก็คือในเรื่องของ เด็กๆนะคะหรือว่าบุตรหลานบริวารของคุณให้โชคลาภหรือว่าบุตรหลานบริวารนี้บางทีเนี่ยอาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะบางทีอาจจะแบบว่าให้โชคให้ลาภคุณหรือว่าอาจจะไม่สัตว์เลี้ยงหรอกสัตว์แปลกๆอะไรเงี้ยน้องจิ้งจกน้องตุ๊กแกน้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีโชคลาภทางการเสี่ยงขึ้นก็ได้นะในช่วงเดือนนี้นะคะมาทีนี้มาดูในเรื่องของบทสรุปภาพรวมโอ้โห The World มาเลยนะคะฉะนั้นชาวราศีเมษและลัคนาเมษไม่ต้องกังวลใจไปนะคะถ้ามีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะอย่างที่อาจารย์ทำนายไปแล้วเนี่ยก็ค่อยๆแก้ไขนะคะและสิ่งที่ดีๆโอกาสดีๆนะหรือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณสตันไปสัก2วินะคะแต่มันก็อาจจะทำให้คุณเดินเซไปบ้างนะแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะแต่อีกอย่างนึงนะคะที่ขอพูดนิดนึงนะคะก็คือบางทีนะช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวเมษและลัคนาเมษอาจจะมีความกุ้มอกกุ้มใจก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านนะหรือครอบครัวก็ตรงนี้สิ่งที่มันกุ้มอกกุ้มใจหรือมีสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะที่จะเกิดขึ้นเนี่ย The World มานะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายนะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ ชาวเมษและลัคนาเมษในช่วงเดือนนี้ได้ไพ่พลังงานที่ดีๆไปนะก็ขอให้มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้กันนะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ